กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง comment น่าเมาส์ครับ
ใช่ครับผม comment หน้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะแต่อย่าลืมแล้วกันโฆษณาด้านหน้านี้ยังว่างอยู่นะฮะ
ฮะ
มาติดต่อโฆษณาได้
พูดไปก็แค่นั้น
อ่า
ไม่เห็นมากันสักทีนึง
ต้องมาแล้วนะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านะครับ
ค่ะ
อ่ะเราไปดูนะฮะเมื่อวานนี้เรื่องราวของคุณจั๊กจั่นสวนกับอาบีว่ารักเหมือนครอบครัวไม่เคยหักตังค์เลยสักบาทสักสตางค์เดียวในตลอดสิบห้าปีที่ผ่านมาใช่ไหมคุณแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะเราไปดูครับว่า comment น่าเมาส์ใครพูดเรื่องอะไรกันบ้างนะฮะเริ่มต้นคนแรกเลยครับคุณสิวัฒน์นะฮะบอกว่าผมคิดว่าผู้จัดการดาราเนี่ยหางานให้เนี่ยก็ต้องใช้ฝีมือ
ค่ะ อ่า
ค่าตัวที่แจ้งไปดาราคนนั้นพอใจก็น่าจะจบนะความสามารถผู้จัดการน่ะแค่อย่าเอาเวอร์วังจนเกินไปแค่นั้นเอง
อ่า ฮะ
คุณเฟรนดารินนะครับบอกว่าโฆษณาแชมพูยี่ห้อหนึ่งใช่ไหมคะพี่เต๋า
ไม่ทราบค่ะ
เออนะ
ดิฉันจำไม่ได้แล้วค่ะว่ามันคืออะไรค่ะดิฉันรู้มาแต่แค่เรื่องตัวเงินส่วนเรื่องตัวสินค้าดิฉันจำไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ครับผมนะครับคุณติจันนะครับบอกว่าผู้จัดการจะมีทักษะการประสานงานอยู่แล้ว
ฮะ
เลยใช้ทริคนี้เรียกเงินแบบเอาชื่อเสียงดาราเป็นตัวต่อยอดรับทรัพย์เข้ากระเป๋า
ค่ะ
ดังนั้นจึงจะต้องระบุในสัญญาชัดเจนว่าต้องหักเปอร์เซ็นต์จากยอดที่ลูกจ้าง ลูกจ้างจ้างเนี่ยเท่านั้น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือมีข้อรัดกุมว่า
งั้นมึงก็มึงก็เกิดมาหน้าตาดีแล้วไปเป็นดาราเอง <laughs> จะบอกอะไรมึงไงมึงอย่าเลิกเพ้อ ดิฉันไม่ได้ด่าดิฉันขอวิพากษ์วิจารณ์คุณ
เออ
คุณไม่ใช่ดาราคุณพูดไม่ได้
เออ
จำไว้นะคะดาราไม่ดังไม่มีสิทธิ์ไปต่อรองเขาหรอกค่ะ
เออ
แหมจะเอาค่านู้นเจนชั้นนู้น
ดัง
<laughs> คุณเป็นใครคะเป็นอ้ำเหรอคะ
เออ เออ
เออ
ถ้าอย่างแบบซูเปอร์สตาร์นี่ต่อรองได้ไหม
ซูเปอร์สตาร์มันพูดได้ค่ะแต่ดารายังไม่ดังค่ะเพราะดาราไม่ดังเนี่ยมันยอมหมดละค่ะไอ้เซ็นอะไรมันยอมหมดค่ะ
เออ เอออะไรก็เอา เออ
บอกไปไปขายงานมาหกล้านบอกเขาล้านนึงก็เอาค่ะเอาหมดค่ะ
เอาหมดแหละ เออมันเยอะ
อย่ามาเพ้อเจ้ออย่าเพ้อเจ้อดิฉันบอกเลยเราอยู่คนละวงการกันคุณไม่เข้าใจวงการบันเทิงอันนี้มันเป็นวงการธุรกิจที่คุณพูดมันคือธุรกิจดาราถ้าไปคุยอย่างนี้ไม่มีใครเป็นผู้จัดการหรอกค่ะหางานเองจบเพราะว่ามีคนจะรอเสียบเวลาเขาเลือกสินค้าเนี่ยเขามีดาราในใจเขาห้าคน
เออ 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 เออ
อีนี่เรื่องเยอะเขาก็ไม่เอาแล
เอ้อ
วเขาสัตว์ทิ้ง
ลาก่อนเออ
เออสวัสดีค่ะเชิญป้ายหน้าค่ะ
เออไม่เอาแล
แล้วยัง้ไม่ดังด้วย
ว เออ
นี่เขาพูดถึงคนที่ยังไม่ดังเอ
เออแต่ให้ดังค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
อ ดังถ้าดังน่ะมันอีกเรื่องนึงแต่ถ้าเกิด
ครับ
ยังลูกผีลูกคนอยู่เนี่ยเขาจ่ายมาขนาดนี้เนี่ยมันก็ถือว่าได้แล้ว
เออเขาเลือกก็บุญแล้วใช่ไหม
เออผู้จัด ผู้จัดการมันอยู่ที่เขาไปต่อรองมาเออเขาถามแล้วว่าเอาเท่าไหร่ตัวเองก็บอกเองว่าสามล้านเขาก็บอกเขาเอาสามล้านนะอ่ะโอเคพอเขาไปคุยเขาได้เขาได้ประมาณเจ็ดแปดล้าน
เออเออ ครับ เออ เออ เป็นอย่างนั้นไป
อ่าตัวเองก็ได้สามล้านของตัวเองไปที่ตัวเองพูดไปไง
เออ
จะเอาลายเซ็นอย่างงู้นอย่างนี้โออีบ้าไม่ใช่ระบบบริษัทพูดแล้วขึ้น คนไม่ดังจำไว้นะคะดาราไม่ดังมันเซ็นได้ทุกอย่างค่ะเออ
เหมือนตัวเองถูกโกงอะ
ไม่ใช่แม่อ่านให้ฟังหน่อยที่คนเนี้ยคุณอะไรนะน้องคนเนี้ย
เขาน่าจะชื่อคุณติชานะฮะหรือว่าตีชาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
น้องติชาแม่อย่าโกรธแม่นะลูกนะแม่ฟังแล้วแม่ก็ขึ้นไงลูกแล้วเอาเขาว่ายังไงน้องติชาว่าไง
เออ เออ ก็อาจจะให้อ่านอีกรอบเหรอ
อ่าอีกรอบหนึ่ง นั่นเป็นรูปแบบบริษัทพี่ชาเอ้ยลูกแม่
บอกว่านี่ผู้จัดการจะมีทักษะการประสานงานอยู่แล้วเลยใช้ทริคนี้เรียกเงินแบบเอาชื่อเสียงดาราเป็นตัวต่อยอดรับทรัพย์เข้ากระเป๋าดังนั้นจึงต้องระบุในสัญญาชัดเจนว่าต้องหักเปอร์เซ็นต์จากยอดที่ลูกค้าลูกค้าจ้างเท่านั้นหรือมีข้อรัดกุมว่าไม่ให้ไปเรียกเพิ่มโน่นนี่นั่นถ้าดาราโอเคผู้จัดการโอเคก็ไปต่อกันได้
อ่า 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 โอ้ย อ๋ออันนี้ได้ค่ะอันนี้ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
อ้าวแล้วเมื่อกี้ไปค้านเขา
เอาไม่ได้ได้เอาโทษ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 
อะไรเดี๋ยวไบโพล่าจัดเลย
มันมีอีกคนนึงไงฉันอ่านเข้าไปอ่านคอมเมนต์จะต้องเซ็นสัญญานู่นนี่นั่น
อ๋อ อ๋อ
มันเซ็นสัญญาไม่ได้หรอกค่ะมันเซ็นได้กับเฉพาะลูกค้า
เจติชานดูอยู่
ติชาบอกงงแล้ว
กูโดนด่าไปแล้ว
ไม่ได้โดนพี่นึกว่าอีกคนหนึ่งเพราะพี่เข้าไปอ่านเหมือนกันเพราะว่ามันมีมันมีอยู่คนหนึ่งบอกว่านู้นมันเป็นมันเป็นเป็นเชิงธุรกิจไป
เอออ่า
เวลาเขาทำกันเนี่ยบางทีเนี่ยผู้จัดการเนี่ย หางานมาเนี่ยมันต้องผ่านเอเจนซี่ผ่านนู่นผ่านนี่มันต้องใช้ความสนิทสนม
อ่าครับอือฮึ
มันต้องใช้การพูดคุยบางทีผู้จัดการสนิทกับลูกค้าผู้จัดการผู้จัดการไปขอลูกค้ามาได้สิบล้านอย่างเงี้ยเออแต่ดาราบอกว่าผมเอาแค่สามล้านอย่างเงี้ยถ้าถามว่าใครผิดอ่ะ
เออ อืม อืมอืม เออ
ผู้จัดการเขาผิดหรือเขาก็ไม่ผิดนี่ก็ลูกค้าให้มาคุณจะไปแบ่งยังไงก็เรื่องของคุณ
ครับ ครับ
ไปจัดสรรปันส่วนก็เรื่องของคุณแต่ว่าเอาเท่าไหร่ตัวนี้เอาเท่าไหร่
ครับ อืม อืม
สามล้านก็พออ่ะเขาสามล้านก็ได้สามล้านนะเขาก็ไม่ได้โกงนี่เอ
อืม เออ เออ
อ เฮ้ยเจ็ดล้านก็เอาไปแดกเอง
มหาศาลเลยอ้าวคุณสายลมบอกว่ามันไม่ผิดหรอกค่ะคุณแต่ผู้จัดการแบบนี้มันเอาเปรียบดาราจงใจใช้คำพูดเลี่ยงบาลีให้ตัวเองไม่ผิดกฎหมายซึ่งจริงๆแล้วก็นั่นนะฮะอันนี้หมายถึงว่าน่าจะเป็นอาบีกับจั๊กจั่นนะครับ
อืม อืมอืม ค่ะค่ะ
คุณพลอตพีทีบอกว่าถ้าเป็นผมคงไปคุยกับผู้จัดการเพราะคนกันเองขอเพิ่มอะไรก็ว่าไปตามแบบนั้นได้ตั้งเยอะขอเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้เหมือนไปคุยกันหลังบ้านอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม ก็ได้ค่ะก็คุยกันส่วนใหญ่ไม่ค่อย
เออ ซึ่งหลายคนก็มาคุยกันเนอะแม่เนาะ
เขาก็คุยกันแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้หรอกค่ะ
เออ อืมก็บอกว่าเขาก็จะมีคำพูด
เพราะว่าตกลงกันแล้ว
เออ
แต่บางคนเนี่ยร้ายนะผู้จัดการบางคนร้ายนะ ผู้จัดการบางคนเนี่ยไม่ได้เป็นผู้จัดการดาราเองเลยนะคะแต่ว่าหางานให้กับดาราหลายๆคนที่อยู่ที่ยังไม่มีผู้จัดการ
อืม
ที่พี่เต๋าทราบมานะคะ
ครับ
สมมุติว่าเอาโอมไปถ่ายโฆษณา
เออ
ได้มาล้านหนึ่ง
อืม
ล้านหนึ่งนะคะ
ครับ
ต้องแบ่ง ตัวเองไปบอกกับลูกค้าบอกว่าค่าตัวเด็กล้านห้า
อ่า
เด็กตัวเองไปบอกกับลูกค้าว่าค่าตัวเด็กล้านห้า
ครับ
แล้วก็มาบอกกับเด็กว่าได้ล้านหนึ่ง
ได้ล้านหนึ่ง
ได้ล้านหนึ่ง ห้าแสนใครได้
ผู้จัดการคนหาคนหา
ตัวผู้ผู้คนหาผู้ที่เป็นผู้จัดการที่ไม่ได้เกี่ยวกับผู้จัดการจริงๆนะคะ
เออเออ ไอคนที่ไปดิว
คนที่ไปดีลมาได้ได้ห้าแสนละ
อ่าได้ห้าแสนแล้วกลับอยู่ละ
แล้วเสร็จปั๊บขอหักอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากดารา
ไอ้ล้านนั้นก็ได้อีกสามแสน
อ่า
ก็เป็นแปดแสน
ถูกต้อง
ดาราได้แค่เออ
อันนี้มีจริงค่ะอันนี้มีจริงลูก
ครับ
อันนี้มีจริง
เออ
มีจริงเอเจนซี่เล่าพี่เต๋าฟังมีจริง
อืม อืม
แล้วก็ยังทำกันอยู่ด้วย แล้วแล้วดาราไม่รู้
ทุกวันนี้
พรีเซนเตอร์ไม่รู้
อืม
โอม
ทำงานงอกงอก ครับแม่
เนี่ย
อ่า
ตัวนี้สองล้านนะ
อุ้ยได้สองล้านเลยเหรอเอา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 
เอออ่ะถ่ายแม่นะ
อ่าได้ได้แม่โอเคตกลง
อ่ะโอมถ่ายเรียบร้อยอ่ะสามสามเดือนหกเดือนเอาโอนตังมาให้สองล้าน
อืมได้สองล้าน
แต่จริงๆแล้ว
อืม
ไปดิวมาสามล้าน
อืม
สามล้านนะเข้ากระเป๋าอีกคนดิวไม่เกี่ยวกับผู้จัดการนะคะคนที่ไปดิวมา
ครับ อืม
ทำตั้งตัวเป็นผู้จัดการแต่ไม่ได้เซ็นสัญญากัน เข้าเข้ามาเข้าเข้าเข้ากระเป๋าไปล้านหนึ่งแล้ว
อ่า
พอถึงโอมสองล้านใช่ไหม
ครับ
โอมอย่าลืมแม่ด้วยนะสามสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคแม่โอ
อ่ะโอมก็ต้องสงสารถูกต้องไหมเพราะโอมมันไม่รู้ว่าเด็กมันใสๆอ่ะมันก็ต้องแบ่งให้อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
เออ อ่า อ่าไอหนึ่งล้านนั้น
อืมสองล้านนั้นน่ะ
เออสองล้านนั้น
อืม
อิ่มหนำสำราญ
อิ่มกี
อิ่มเลย
อี
พุง
อิ่มกี
พุงแป้เลย
ใช่ค่ะ
เอาเลยครับเราไปดูนี่เลยดีกว่าไป comment หน้าเมาส์คลิปของคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นครับบอกว่าศาลรับฟ้องคดีลิขสิทธิ์เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวกับเก้าเกริกพลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณนะครับเซโอกาสารนะฮะโอ้โหอ่านชื่อยากมากแต่แต่ไม่เป็นไรครับอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะให้คิดว่าเป็นชื่อคุณแล้วกันนะครับ
ยากมาก ค่ะ ค่ะ
บอกว่าเจนนี่ไม่เด็กแล้วนะคะพี่เต๋าเวลาสุดนางไปไอ้นี่มานี่
อายุเท่าไหร่ลูก
นาง
สำหรับพี่ก็
บรรลุนิติภาวะแล้ว
ไม่ใช่ค่ะสำหรับพี่เขายังเป็นเด็กอยู่ค่ะ
อ่าอุ้ยแล้วเขาว่าไปไอ้นี่มานี่ศัลยกรรมมา
นะคะ อ๋อเหรอ
ไปผ่าตากับผ่านมมา
ไม่ทราบไม่ทราบ
ไม่ทราบเลยเมื่อวานเขาหยอดข้าวต้มกันอยู่นะ
อ๋อเหรอ
เออเขาลงคลิปแล้วลงอะไรกันแล้ว
อ๋อเหรอ
เออไปพามตากับผ่าหน้าอกมา
เออเมื่อวานมีพี่พี่คนหนึ่งในวงการบันเทิงเขาโทรมาถามสรุปว่าใครอ๋อแล้ว
ว่า
อืม
อ่ะ สรุป
เอาเธออ่านต่อไป
อ๋ออ่ะกระเป๋า handmade ครับคราวนี้บอกว่าคุยได้คงไม่เอาไปฟ้องศาลหรอกครับพี่เต๋าที่บอกว่า
อะไรนะ
แบบว่าที่ที่แม่บอกว่าต้องไปคุยกันแต่ตอนแรกเจนนี่ไม่ยอมคุยหรือใครไม่ยอมคุยหรือเปล่าไงหมายถึงว่าแบบพอไม่คุยกันไงเรื่องมันเลยถึงศาลอะไรอย่างงี้ไงเขาบอกมาไง
อืม อืมหรือ หรือบางทีมันคุยกันแล้วลูกแต่มันไม่ลงตัว
อืม
มันมีคุยกันแล้วแล้วมันแบ่งไม่ลงตัวจริงๆอีกคนนึงก็ไม่ยอม
เออ
อีกคนนึงก็ไม่ยอมอีกฝ่ายนึงก็ไม่ยอม
เออ ครับ
อีกคนนึงก็ไม่ยอมก็สรุปว่าต้องไปให้ศาลท่านตัดสิน
ครับ
เออ
คุณฟองเบียร์บอกนี่บอกอุ้ยนางสู้อยู่แล้วค่ะพี่เต๋านางรออยู่เพราะนางทำนมเตรียมสู้แล้วค่ะตอนนี้เออ ยี่ฟองเบียร์นะมาอีกแล้วนะฮะคุณสับเล็กซีเฮดนะฮะคุณซับเล็กซีเฮดบอกว่านี่แหละเวรกรรมมีจริงถึงขาลงของนางแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวต้องดูกันต่อไปนะขาลงขาขึ้นอันนี้การันตีไม่ได้นะครับคุณณัฐินีนะครับยอดปรางบอกว่าเจนนี่ไม่ใช่เด็กนะบรรลุนิติภาวะแล้วคุณเต๋า
อ่า ดิฉันมองเขาเป็นเด็กค่ะคุณจะมองเขาเป็นผู้ใหญ่ก็เรื่องของคุณค่ะ
ครับคุณอ่ะ
คำว่าคำว่าคำว่าผู้ใหญ่ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อ่า
เจนนี่เจนนี่มองไงก็ยังเด็กค่ะเพราะเขายังก็ยี่สิบกว่าๆค่ะนะคะเขายังเป็นเด็กในสายตาดิฉันอยู่ค่ะ
ครับอ้าว
ก้าวเกิกพลก็คือเด็กค่ะตอนเขาร้องเพลงเขาก็ยังเป็นเด็กกันทั้งด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
เด็กกันอยู่เด็กเด็กเด็ก
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันมองเขาเป็นเด็กเหมือนที่พ่อแม่มองเราเป็นเด็กตลอดเวลาค่ะ
ใช่ครับคุณชนทิชาบีบีบอกว่านี่เลยครับถ้าศาลรับฟ้องคงมีมูลค่าถ้าผิดก็คงต้องมีหนาวบ้างแหละถ้ามีหลักฐานว่าไม่ผิดจริงแบบนั้นก็คงไม่ต้องกลัวอยู่แล้วต้องรอดูกันต่อไป
อืม มีมูลแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะชนะทุกคดีนะคะ
ครับผม
พี่เต๋าไม่ได้เข้าข้างใครนะคะจากประสบการณ์ใช่ศาลประทับรับฟ้องแต่พอพอไปไต่พอพอถึงขึ้นขั้นพิจารณาคดีมันไม่ใช่ทุกคดีที่จะชนะนะคะ
ครับ
เราต้องอยู่ที่หลักฐานอยู่ที่อะไรหลายๆอย่างแล้วก็ต้องดูที่ว่าศาลท่านท่านท่านจะวิเคราะห์แบบไหนค่ะ
อืมอืมครับคุณชาคริตบอกว่านี่เลยครับรู้สึกน้องเจนนี่น่ะเป็นคนแข็งๆนะไม่คุยกับก้าวอย่าไปข่มเขาสิคุยกันดีๆคุณแม่เจนนี่น่าจะช่วยเคลียร์หน่อยก็ดีนะคอยแต่เตือนสติเจนนี่ตอนไลฟ์สดนะอันนี้คอยแต่เตือนก็คือแบบคอยคอยแค่เตือนมั้งเขาน่าจะพิมพ์อย่างนี้มานะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณชมจานบอกคุยกันดีๆทนายไม่ต้องเหนื่อยงานก็น้อยพออยู่แล้วด้านเจนนี่เด็กก็น้อย
ทนายไม่เหนื่อยค่ะทนายได้ตังค่ะ
เออ
ไปทำอะไรก็แล้วแต่เขาเขาเก็บบิลทีหลังค่ะเขาส่งบิลไปเก็บทีหลังหมดค่ะ
มีคดีไหนนะมีคดีไหนไหมแม่ทนายบ่นเหนื่อยจังเลยไม่มีหรอกเนาะยิ่งเหนื่อยยิ่งเรียกเยอะใช่ไหม
ได้ตังค์ยิ่งเขียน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 สมมติศาลชั้นต้นใช่ไหมเขียนอุทธรณ์อ่ะก็ขึ้นอีกพอเขียนฎีกาก็ขึ้นเงินอีก
อ่า อ่า ขึ้นอีก
ขึ้นเงินทางนั้นแหละค่ะ
ค่าเขียน
เออ
นะฮะ
ได้ตังค์ทางนั้นแหละค่ะทนายอ่ะทนายเขาชอบ
อืม ไม่มีบ่นหรอก
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่เกี่ยวกับเจนนี่ไม่เกี่ยวกับก้าวนะทนายส่วนใหญ่ชอบให้คนค้าความกัน
ครับ
ทนายดีๆมีไหมมีเยอะค่ะ
ครับ
พี่เต๋าคุยกับทนายดีๆเนี่ยคุยแล้วได้ความรู้
อืม
คุยแล้วได้อะไรหลายๆอย่างนะคะทนายดีเขาจะพูดเลยว่าคดีนี้สู้ไปก็เหนื่อย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปขอโทษขอโพยเขาเถอะ
ก็จบ
แล้วก็นัดกินข้งกินข้าวเคลียร์ใจกันดีกว่า
ครับ
ทนายดีๆจะพูดอย่างนี้แต่ถ้าเกิดทนายที่แบบว่าชอบให้คนค้าความกันเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าสู้สู้ยังไงก็ชนะอย่างเงี้ยคดีเนี่ยสู้มุ้ยว่ามันหลายคดีแล้ว
เออ ยุไปเลย
ชนะแน่นอนชนะแน่นอน
อ่า ฮึบฮึบฮึบ
แล้วใครจ่ายตังค์
อ่ารู้ความรู้ความใจเออ
กู กูจ่าย แล้วเวลาแพ้คดีใครประกันตัวกู
เออแต่ใครได้ตังค์ ทนาย เออเนี่ยนะฮะเอาคุณโจมจันทร์บอกคุยกันดีๆเนี่ยทนายไม่ต้องเหนือนี่อ่านไปแล้วนะครับคุณกฤษดาบอกว่าค่ายเจนนี่เนี่ยถ้าโควิดยังไม่จบค่ายนี้ได้เป็นตำนานแน่ๆเลยนะฮะเพราะเด็กต้องทยอยออกกันหมดและดราม่าเยอะกันนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ ค่ะนะคะเออ
เรียบร้อยนะฮะ
อ่ะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนวันนี้รีบไปนะคะ
มา
เราเราสองคนลาไปก่อนเพราะโอมจะต้องไปแต่งหญิงเพราะเจ้าเหนือจะไปฉีดวัคซีนอะไรนะของโอมอะ
ฮะ
วัคซีนอะไรที่โอมไปจองไว้อะ
แอสตราเซเนกา
บ้า
อะไรอ่ะ
โปเกมอนไม่ใช่เหรอโอมฉีดโปเกมอนไม่ใช่เหรอโปเกมอน
โป อ่ะโปเกม
ฉีดฮอร์โมนเพศหญิงอะ
อ่ะลาไปแล้วครับสวัสดีครับฝาก Big Bear Channel ด้วยครับ
สวัสดี ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ